สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญ หลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับ ปี 2539 เหรียญนี้เป็นเหรียญหลังยันนะครับ หรือว่าเหรียญหลังยันต์ไตรสรณคม เหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีพิธีปลุกเสกนะครับ พิธีใหญ่มากนะครับ มี พระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น มาร่วมปลุกเสกเป็นจำนวนมากนะครับ โหถ้า พูดถึงนะครับ ชื่อเสียงของ พระเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ โอ้เยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ที่มาปลุกเสกนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ หลวงพ่อเมี้ยน วัดโพกบเจ้านะฮะ ซึ่ง ที่จำได้นะครับมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีมากนะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นวัตถุมงคล หลวงพ่อกวยนะครับ ที่ ได้รับความนิยมมากนะฮะถามว่า เราจะไปเช่านะครับ หาเช่า เหรียญปี 21 ในปัจจุบันเนี่ยยังพอมีนะครับ แต่ว่า ราคานะครับค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในปัจจุบันนะครับ ก็จะหันมา มองที่เหรียญนะครับ ที่มีการจัดสร้างพิธีใหญ่ปี ถัดลงมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 34 นะครับ ปี 53 แล้วก็เหรียญปี 39 นะครับ เหรียญนี้เนี่ย ถือว่าในปัจจุบันเนี่ย ราคาขยับขึ้นค่อนข้างมากนะฮะ ผมจะส่องให้ชมนะฮะ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ เหรียญปี 39 นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นบล็อกขยื่น นะครับ เห็นไหมฮะ การขยื่นของ บล็อกเนี่ยทำให้หน้าขององค์หลวงปู่นะครับ มีรอยบุบนะครับข้างบน นะครับ ดูตรงหัวไหล่นะครับ ตรงบ่าของท่าน เนี่ยทั้งสองข้างเนี่ย จะมีรอยขยื่น อันนี้ผมให้ดู ในเบื้องต้นก่อนนะฮะ ทีนี้มันจะมีตำหนินะครับที่ เขามักจะดูกันนะครับ จริงๆเดี๋ยวมี2เหรียญดีกว่าเอาอีกเหรียญหนึ่งขึ้นมาให้ ท่านสมาชิกได้ชมนะฮะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปี39เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะว่า มี ลักษณะนะครับ ของ การขยื่น นะฮะ ดูตรงศีรษะของท่านนะฮะ ดูตรงไหล่ทั้งสองข้าง นะฮะ ฝั่งนี้มีขยื่นด้านเดียวนะฮะ นี่คือลักษณะพิเศษของเหรียญปี39นะครับ แล้วก็ผิวนะครับที่ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับ มีลักษณะเป็นรุ้งๆนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับบางองค์นะฮะ ด้านหลังอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า เป็นยันไตรสรณคมนะฮะ ผมจะให้ชมนะฮะ รอยตัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เป็นวิธีสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เหรียญปี39นะฮะ ทั้งสองเหรียญนะครับ จุดสังเกตง่ายๆเห็นไหมฮะรอยตัวตัดของสองเหรียญนะครับ จะตรงกัน นะครับจะตรงกัน นะฮะ ทั้งเหรียญซ้ายมือนะครับแล้วก็เหรียญขวามือ นะครับ จะมีรอยตัวตัดที่ตรงกัน นะครับ อันนี้ก็คือวิธีดูนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอที่ไหนนะครับสามารถ เปิดคลิปนี้นะฮะ เทียบดูรอยตัวตัดได้ นะครับ จริงก็เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสามารถจะ ใช้ในการพิจารณานะครับเหรียญปี39นะฮะ ผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นรอยตัวตัดไหมฮะ สองเหรียญเนี่ยนะครับจะมีรอยตัวตัดนะครับบริเวณเดียวกัน นะครับ แท้ดูง่ายนะฮะ ผมจะวางทั้งสองเหรียญเนี่ยนะครับให้ชม ถือว่าเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็ ของเลียนแบบนะครับก็มีให้เห็นบ้างแล้ว นะครับของเลียนแบบมีให้เห็นบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะนำเสนอนะครับ เหรียญ หลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับ ให้กับ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญปี 2539 นะครับซึ่งได้รับความนิยมมากคือถามว่าที่ได้รับความนิยมเนี่ยนะครับด้วย ราคาด้วยนะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ สูงมากจนเกินไป นะครับแล้วก็ประสบการณ์ของคนที่นำไปใช้เนี่ยนะครับมีค่อนข้างเยอะ นะครับ ตั้งแต่การสร้างเหรียญขึ้นมาแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจในปัจจุบัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ